ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ ขอเสียงดังเลยให้กับคุณทรงวิทย์ศรีธรรมครับ ผู้บริหารระดับสูงน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างครับผมขอเรียนเชิญครับ
เชิญครับ
ขอเชิญครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมสองคนขออนุญาตให้พี่อ้วนนะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ครับผม
ได้ครับก็สวัสดีนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผู้บริหารพันธมิตรทางการค้าแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านครับ
ครับ
นี่นะครับที่เผือกนะครับ
สวัสดีพี่อ้วนครับ
สวัสดีครับ
นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมเห็นพี่อ้วนนั่งเตรียมตัวข้างล่างอยู่สักพักใหญ่เลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
เมื่อกี้พี่อ้วนก่อนขึ้นเวทีก็ยังทำงานอยู่ด้วย
ใช่
นะครับทำงานตลอดเวลา
พี่อ้วนบอกวันนี้ถ้าเติมเต็มคำว่าเพื่อนแต่ทำไมปล่อยพี่อ้วนขึ้นมาคนเดียวแล้วเพื่อน
ใช่ใช่ผมก็งงมากเลยเนาะพิธีกร
เขามีเพื่อนกันหมดฮะ
พิธีกรมีมีคู่ใช่ไหมครับ
ผมยังไม่พูดเลย
มีคู่แต่ว่าต้องเรียนว่าจริงๆทางผมก็มากับเพื่อนๆนะครับ
อ่
อ๋
อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อนๆจาก
า
อ
เพื่อนส่งกำลังใจมาให้ครับ
ทีม ใช่ทีมทีมงานช้างนะครับผู้ค้านะครับแล้วก็เรื่องของสื่อมวลชนต่างๆครับขอเสียงทีมช้างหน่อยครับผม
ครับ ครับ เย้
โอ้ผมเป็นเสียงให้ผมเป็นเสียง
แต่ทีมช้างหน่อยนะครับ
ครับครับ
ก็คือเห็นเนี่ยใส่เสื้อกันเราจะรู้เลยว่านี่คือทีมเดียวกัน
ใช่
ใช่ครับใช่
ครับสำหรับคอนเซ็ปต์เติมเต็มคำว่าเพื่อนครับพี่อ้วนครับอยากจะบอกอะไรบ้างครับ
ก็ต้องบอกว่าน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับสำหรับทีมงานกับเรื่องของช้างเนี่ยถ้าทุกคนได้รับรู้มาก็คือเรามี
ครับ
ดี เอ็น เอ คำว่าเพื่อนนะครับอยู่กับเขาเรียกว่าฝังอยู่ในความคิดอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของพวกเราตลอดเวลานะครับแล้วก็ช้างเนี่ยส่งเสริมเรื่องของมิตรภาพระหว่างเพื่อนนะครับ
ครับผม
moment ดีๆต่างๆที่มันเกิดขึ้นทุกช่วงทุกเวลานะครับผมเราบอกว่าช้างสนับสนุนเรื่องของเติมเต็มคำว่าเพื่อนนะครับแล้วก็จะส่งเสริมมิตรภาพกันต่อไป
ครับผมแต่ถ้าพวกเราอยากจะมาเติมเต็มคำว่าเพื่อนผ่านกิจกรรมต่างๆของทางช้างเนี่ยเราจะติดตามได้ที่ช่องทางไหนยังไงบ้างครับพี่อ้วนครับ
ครับ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับทีนี้วันนี้ก็ ที่เราเราคุยกันแล้วนะครับร่วมกิจกรรมเนาะช้างแชร์กันนะครับในงานวันนี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ที่พลาดไปอยากจะติดตามนะครับเรื่องกิจกรรมต่างๆของของน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะครับกิจกรรมของเรื่องของว่าเติมเต็มคำว่าเพื่อนเราเข้าไปที่โลกออนไลน์ได้นะครับ
ครับผม ครับ
ครับ
ผมไม่ว่าจะเป็น Instagram นะครับ Facebook นะครับ YouTube นะครับหรือแม้กระทั่ง TikTok นะครับช้างเวิลด์นะครับ
ครับ
search เข้าไปได้เลยครับ
ครับผม
ทุกช่องทางในโซเชียลนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าคือเราเห็นช้างเราก็จะนึกถึงคำว่าเพื่อนทันที
ใช่เลย
มันเหมือนมาคู่กันเลย
ถูก
แล้ววันนี้รับรองว่าจะได้เห็นบรรยากาศความเป็นเพื่อนตลอดทั้งงานแน่นอน
แน่นอนนะครับในโอกาสนี้ขอบคุณพี่อ้วนมากๆนะครับคุณทรงวิทย์ศรีธรรม
นะครับ ช่วยกันปรบมือขึ้นมา ขอเสียงหน่อย สู้กันเลยไทย ไทย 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 ไทยไทย ชูขวดขึ้นมาด้วย ชูขวดขึ้นมา
อะไรจะดีไปกว่านี้
ช่วยกันร้อง ขอเสียงให้ชาลีลาร้อง ชัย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 อ่ะ อ้าวชัยชัยชัยอ่ะ ขอเสียงให้มากๆครับผมเจเจและต่อด้วยครับผม
อย่างอย่างสี่คนแบบคุยกันเองเนี่ยว่า เคยคิดกันเหรอว่าเราจะแบบมีพรีเซนเตอร์แบรนด์เดียวกันที่อยู่ๆเราแบบมาแบบพร้อมกัน
อ่าแคมเปญเดียวกันเลยอย่างเงี้ยเออ
มันมันดูยากมากใช่ครับ
มันโอกาสมันยากนะแต่พี่พูดจริงนะพี่กับเพื่อนน่ะเคยคิดนะ
โอกาสยาก
ว่าอะไรครับ
ใช่
ว่าอะไรครับ
ดอกไม่เคยคิดใช่ไหมแต่พี่กับเพื่อนเคยคิด
เคยคิดเสมอเลยว่าเฮ้ยถ้าเราไปอยู่ในแบรนด์นั้นแบรนด์นี้มันจะเป็นยังไงนะ
ใช่ ใช่
อ๋อเรามีบ้างแล้ว
รุ่นพี่เขาไปนะ
ไม่แต่ว่าอย่างอย่างอย่างครั้งนี้ถ้าแบบเป็นความรู้สึกผมแบบตรงๆเลยนะ
ใช่
ครับ
อยากจะขอบคุณพี่ๆช้างทุกคนมากๆนะครับเพราะว่าเออเรารอสิ่งนี้อยู่แล้วเราก็เชื่อว่าสิ่งนี้มันมีพลังในแบบที่พี่ที่พวกพี่เชื่อเหมือนกันแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะส่งต่อไปถึงไม่ใช่แค่แฟนๆของเรา
นี่ ครับ อ่า
ครับ
แต่มันน่าจะแบบทุกคนที่รู้สึกว่าชีวิตหนึ่งเราก็อยากเป็นคนคนหนึ่งที่เติมเต็มคำว่าเพื่อนเหมือนกัน
เพื่อนมันอยู่ทุกที่อยู่แล้วเนาะใช่ใช้ได้กับทุกคนผม
ใช่ใช่
ครับ
เชื่อว่าเลือกได้ถูกแล้วแหละเพราะว่าอิมแพคมากๆสำหรับโฆษณาตัวนี้
ใช่แล้วดูจากบรรยากาศ behind the scene เห็นว่ามีเอ่อ friendship shot เป็นกิจกรรมระหว่างแก๊ง
ครับ
โอ๊ยโทษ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 
เพื่อน เดี๋ยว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 
โทษโทษ
พอคุณได้ยินคำว่าช็อตเนี่ยตัวคุณเกร็งตัวขึ้นมาเลย
ผม
คนละช็อตอ่ะคนละ
แต่ช็อตในที่นี่มาถึงการถ่ายภาพ
คนละช็อต อันนี้ถ่ายภาพเอ
อ๋อ โธ่
ใช่ครับ
อแม่เติม
ครับ
ขอโทษ
เต็มคำว่าเพื่อนจริงๆนะโชว์เนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ
อันนี้มันเป็นยังไงกิจกรรมนี้มันคืออะไรฮะ friendship shot
คือคือจริงๆเราอยากจะถ่ายรูปรวมกัน
อ่า
อ่า
แล้วก็น่าจะมีใครสักคนหนึ่ง create ว่าเราลองมาทำท่าที่มันแบบ
ครับ
ถ้ากลุ่มอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนใครดีไหมเพราะไหนๆนานๆเราเจอกันทีแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
ที่คุณบอก
ถ่าย group group shot
อ่าเอาไหนลองดูไหมลองดูไหม
ใช่
อยากเห็นเหมือนกัน
อยากอยากเห็นเออ
ว่าที่บอกว่ายากเนี่ยมันจะแตกและยากยังไงขอดูหน่อย
ได้
เอาขอดูขอดู
ได้ไหม
เอาเอาท่าไหนดี
หน่อยอ่าเดี๋ยวเราดู friendship shot กันหน่อยเผื่อแฟนคลับจะได้ไปทำตามน้องๆเออ
นะครับใช่ครับพวกผมขึ้นมาตั้งนานพี่บีไม่หยิบกล้องเลยนะครับน้องๆขึ้นมาพี่บีหยิบกล้องถ่าย
เราท่าไหน